อินเดีย ไทย การจับมือท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง การฝึกร่วมระหว่างกองทัพอินเดียและกองทัพไทยเพิ่งเสร็จสิ้นที่รัฐ Meghalaya โดยมุ่งเน้นยุทธวิธีในป่าดงดิบ การต่อต้านการก่อความไม่สงบ และการประสานงานในการรบ ฟังดูเหมือนเป็นเพียงการฝึกซ้อมประจำปี แต่ความหมายของมันกลับกว้างไกลกว่าสนามฝึก ในขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญพายุการเมือง การปรากฏตัวเคียงข้างอินเดียส่งสารสองชั้น ความมั่นคงภายในได้รับการปกป้อง และความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ถูกยกระดับใต้สำหรับอินเดีย นี่คือวิธีการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ที่ถูกแข่งขันอย่างดุเดือดโดยจีนและสหรัฐอเมริกา ส่วนประเทศไทยนี่คือโล่ทางการทูตที่พิสูจน์จนว่ากรุงเทพเพาะไม่ได้โดดเดี่ยวบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ท่ามกลางความปั่นป่วนระดับโลก ตั้งแต่ทะเลจีนใต้ ความขัดแย้งชายแดนเมียนมา ไปจนถึงการพังอาจของศูนย์ต้มตุ๋นข้ามชาติ การฝึกร่วมครั้งนี้คือคำประกาศว่า ไทยและอินเดียกำลังมองไกลกว่าการซ้อมรบทางทหาร พวกเขากำลังพยายามสร้างแกนความมั่นคงใหม่ของเอเชีย